ดีขอดี
คนที่เลือกกระท่อมพร้อมสนามหญ้าเนี่ยเขาบอกว่าพูดง่ายๆก็คือคุณเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองน่าเสียดายที่คุณเป็นคนมีความสามารถแต่ขาดความอดทนและทะเยอทะยานทำให้ชีวิตของคุณไม่ได้ก้าวไปเท่าไหร่
ๆอุ๊ย แรงมากอ่ะ
แรงมากอันนี้ พวกเรา CGM48
CGM48 สวัสดี
สวัสดีจ้าโอ้โหพร้อมเพรียงกันมากเลยนะคะก็มาแนะนำตัวเนาะ
รักกันสวัสดีผ่านสื่อค่ะ
นีน่าค่ะ
Latin ค่ะ
ก็วันนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยก็จะมาเล่นเกมจิตวิทยาส่องหาใจเธอ <laughs> ลาตินอ่ะบีฟมาว่าขอพี่นีน่าพูดชื่อเกม
เรามา ใช่แล้ววันนี้เรามาเล่นเกมจิตวิทยากันเนี่ยเราจะค้นดูว่าพี่นีน่าจริงๆแล้วเป็นคนยังไง
งั้นเรามาเริ่มกันที่ใครก่อนดีใครจะเป็นคนถามก่อน
พี่นีน่าถามก่อนดีกว่า
โอเคลาตินต้องมีสมาธิดีๆนะคะเพราะว่าแบบทดสอบที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ difficult นิดนึง <laughs> อย่าจริตจะกล้าเนาะโอเคมาเริ่มกันเลย <laughs> ข้อที่1นะคะตอนนี้เนี่ยลาตินกำลังเดินไปตามทางเดินแล้วลาตินเนี่ยเห็นอะไรอยู่ข้างรอบๆตัวระหว่างข้อ1เห็นป่าทึบมองขึ้นข้างบนแทบไม่เห็นท้องฟ้า ข้อ2เห็นทุ่งข้าวโพดเหลืองอร่ามตัดกับสีขอบฟ้าและข้อ3เห็นเนินเขาสีเขียวแล้วก็เห็นหลืบภูเขา
ทุ่งข้าวโพดค่ะ
โอเคค่ะข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจะบ่งบอกทัศนคติเกี่ยวกับตัวลาตินเองค่ะเขาบอกว่าคนที่เลือกทุ่งข้าวโพดเหลืองอร่ามตัดกับสีขอบฟ้าเนี่ยจะเป็นคนฉลาด เป็นคนซื่อสัตย์และน่ารักเป็นมิตรกับทุกคนและไม่ค่อยมีเรื่องกับใครแถมยังเป็นตัวแทนของความร่าเริงสนุกสนานใครๆจึงมักจะเข้ามาพูดคุยด้วยเฮ้ยพี่ว่าตรงมากมาข้อ2นะพอลาตินเจอทุ่งข้าวโพดเหลืองอร่ามตัดกับสีของฟ้าแล้วเนี่ยลาตินก็เดินต่อไปไปเจอกับแหล่งน้ำที่มีกุญแจน่ะจมอยู่แล้วกุญแจที่จมอยู่ในน้ำเนี่ยลาตินก็กำลังจะเก็บขึ้นมาพี่อยากจะถามว่าลักษณะของกุญแจที่ลาตินจะเก็บขึ้นมาในน้ำน่ะกุญแจนั้นน่ะคืออะไรระหว่าง1กุญแจบ้าน2กุญแจโบราณ3กุญแจล็อกเกอร์เล็กๆเขาบอกว่าลักษณะของกุญแจที่ลาตินเลือกเนี่ยจะบ่งบอกถึงความคิดในเรื่องของความสำคัญของการศึกษาของลาติน
กุญแจโบราณ
<laughs> คนที่เลือกกุญแจโบราณนะคะเขาบอกว่าคิดว่าการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยากจะเรียนหนักๆจะได้ซึมซับความรู้ให้ไวมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตรงไหมคะ
ก็ตรงอยู่พอสมควรแต่ว่าการศึกษาในที่นี้มันหมายถึงการเรียนรู้ถูกไหมคะไม่ได้หมายถึงแค่ในห้องเรียนอย่างเดียวหนูเป็นคนที่จริ่งจังกับการทำสิ่งใหม่ๆมาก
ใช่ ใช โอเคมาต่อกันข้อที่3นะคะหลังจากที่ลาตินเนี่ยเก็บกุญแจโบราณขึ้นมาแล้วเนี่ยลาตินก็เดินต่อไปลาตินไปเจอบ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านตรงหน้าที่ลาตินเห็นเนี่ยคือบ้านยังไงระหว่างข้อ1เป็นแมนชั่นหรูหราแบบละแวกฮอลลีวูดนะคะ2ก็คือกระท่อมพร้อมสนามหญ้า
ค่ะ
3ก็คือปราสาทสวยโทรม
ตัวอะไรคือสวยทรงโสมอ่ะ
ปราสาทแบบเหมือนในหนังผี
วิกระท่อมปลายนาค่ะเหมือนในละครหลังข่าว
เขาบอกว่าข้อนี้เนี่ยลักษณะของบ้านที่ Latin เลือกนะคะจะบ่งบอกถึงความคิดในเรื่องการงานของ Latin ว่า Latin มีความคิดเกี่ยวกับการงานยังไงบ้างมาดูกันนะ
ขอดีขอดี
คนที่เลือกกระท่อมพร้อมสนามหญ้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ยึดหลักความเป็นจริงในการเลือกอาชีพและมุ่งมั่นจะเติบโตในสายงานที่เลือก
ตรงมากเพราะว่าหนูเป็นคนที่หนูชอบในสิ่งที่หนูทำหนูก็อยากจะเรียนแล้วก็อยากจะทำงานในสิ่งที่หนูชอบไม่ได้อวยนะเนี่ย
ต่อค่ะต่อเมื่อ Latin เนี่ยเจอกระท่อมพร้อมสนามหญ้าที่อยู่ตรงหน้า Latin แล้วเนี่ย Latin จะทำยังไงต่อไปคะระหว่างข้อ1มองเข้าไปทางหน้าต่างกระท่อมข้อ2เดินเข้าไปสำรวจเลยค่ะ3คือไม่สนนะแล้วก็แบบเดินเดินต่อไป
ไม่สนอ่ะเพราะรู้สึกว่ากลัว
เอากลัวแล้วอ่ะ
ตราบใดที่มันไม่ใช่บ้านเราอ่ะเราจะไม่เดินเข้าไปแบบเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยถือเป็นคนดีแล้วเนี่ยแบบไม่ได้สอดรู้สอดเห็นบ้านคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ากลัวมัน หนูไม่ค่อยจิตอาสาเท่าไหร่
อ๋อโอเคเขาบอกว่าสิ่งที่ Latin จะเลือกทำเนี่ยจะเป็นการบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมีความหมายแค่ไหนสำหรับ Latin ซึ่ง Latin เลือกที่จะไม่สนแล้วเดินต่อไปเขาบอกว่า Latin คิดว่าความสำเร็จอะไม่ใช่เรื่องใหญ่คือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็ชอบที่จะอยู่กับคนที่รักมากกว่าจะทุ่มชีวิตไปกับการงานหรือดำรงตำแหน่งสูงๆไปกันต่อนะคะ ในขณะที่ Latin เนี่ยไม่สนใจแล้วเลือกที่จะเดินต่อไปเนี่ยก็อยู่ดีๆก็มีบางอย่างเนี่ยกระโจนเข้ามาใส่
ค่ะ
Latin จนทำให้ Latin ตกกระจายก็คืออะไรระหว่างหมี พ่อมดแล้วก็เหยื่อที่ใช้ตกปลา
ฮะ
เหยื่อปลาแบบเหมือนกับมีคนเคลี้ยงเบ็ดมาใส่ คิดว่าสิ่งไหนจะทำให้ Latin ที่กำลังเลือกเดินจากกระท่อมแล้วแบบอยู่ดีก็มาโผล่มาจะเอ๋ให้ Latin มาตกใจอะในทุ่งข้าวโพดที่เพิ่งเดินผ่านมาโอเคหมี
หมีค่ะ หมีเพราะว่าหมีไม่มีในทุ่งข้าวโพด
มาดูกันนะเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ตกใจเนี่ยจะบ่งบอกถึงสิ่งที่ Latin กลัวมากที่สุดในชีวิตนะคะซึ่ง Latin เนี่ยเลือกหมีเขาหมายถึงว่า Latin อะกลัวที่จะไม่มีใครให้พึ่งหรือว่ากลัวเลี้ยงตัวเองไม่ได้
เฮ้ยมันก็จริงอะข้อเมื่อกี้ก็ยังพูดอยู่เลยว่าแบบสนใจแบบว่าคนที่เรารักนี่ก็เป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องพวกนี้มากพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ก็ โอ๊ย เดี๋ยวพี่ไปเช็ดน้ำตาให้นะ ข้อ6ละ
จริง
เมื่อ Latin เจอหมีเนี่ยด้วยความตกใจเนี่ย Latin ก็เลยรีบวิ่ง ไปจนถึงกำแพงที่มีประตูแล้ว Latin ก็แบบเลยมองลอดรูกุญแจตรงประตูแล้ว Latin จะเห็นอะไรพอถึงเห็นสวนเขียวขจีในบริเวณบ้านหลังหนึ่ง2คือเห็นบ่อน้ำกลางทะเลทรายแล้วก็3เห็นชายหาดและเกลียวคลื่น
อือฮึ ชายหาดค่ะ
เขาบอกว่าสิ่งที่ Latin เห็นเนี่ยจะบ่งบอกถึงตัวตนของ Latin เองนะเขาบอกว่า Latin อ่ะเป็นคนที่เต็มที่กับชีวิตแล้วก็กล้าแสดงออกพี่ว่าใช่เลยแต่เขาบอกว่า Latin จะเป็นคนที่เดาอารมณ์ยากจะเปลี่ยนความคิดได้เรื่อยๆบางครั้งเนี่ยเหมือนมหาสมุทรก็คือสงบได้แต่คือไม่นาน
ก็จริงนะ
ตรงนะตรงนะเราออกจาก Wonderland นั้นละ <laughs> มาคำถามใหม่ วันหนึ่งในช่วงปิดเทอมลาตินเนี่ยออกไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่พอขึ้นรถไฟไปแล้วเนี่ยลาตินเพิ่งนึกได้ว่าลืมหยิบของใส่กระเป๋าไปอย่างหนึ่งของที่ลาตินลืมลาตินคิดว่าเป็นอะไร ระหว่าง1ขนม2แปรงสีฟัน3ร่ม4คือเกม เกมนี่น่าจะเป็นแนวแนวแบบทามากอตอย่างงี้ป่ะ
ขนม
<laughs> ขนมใช่ไหมโอเคเขาบอกว่าสิ่งของที่ลาตินเลือกที่จะลืมเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกจุดอ่อนในใจของลาตินเขาบอกว่าคนที่เลือกขนมนะคะก็คือเป็นคนที่ต้องการแสดงถึงการร้องขอการอยากถูกตามใจก็คือจริงๆอ่ะลาตินอ่ะเป็นคนละเอียดรอบคอบเมื่อทำอะไรก็จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็จนทำให้คนอื่นคิดว่าลาตินอ่ะเป็นคนไม่ค่อยสนใจเรื่องคนรอบข้างสักเท่าไหร่แล้วก็เรียกว่าเอาแต่ใจอยู่เหมือนกันนะคะอย่างดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะลองให้ลาตินเนี่ยเอาใจเขามาใส่ใจเราดูบ้างเหมือนพี่สอนอะไรก็ไม่รู้
ขนม
<laughs> โอเคงั้นเราก็ไปกันที่ข้อ8กันเลยนะคะข้อนี้เนี่ยถามว่าถ้าลาตินได้รับพรวิเศษ1ข้อเนี่ยลาตินจะเลือกอะไรระหว่างข้อที่1ยาเปลี่ยนเพศข้อที่2พรหมวิเศษข้อที่3ยาที่ทำให้แก่ไม่ตายอมตะนั่นเองข้อที่4ก็คือกระจกที่มองเห็นอนาคต
พรหมวิเศษค่ะ
พรหมวิเศษอยากขอถามตรงนี้ก่อนทำไมถึงเลือกพรหมวิเศษ
อยากเป็นจัสมิน
โอ้อยากมีอลาดินมาขี่พรมให้ด้วยหรือเปล่าโอเคเขาบอกว่าข้อนี้เนี่ยจะบ่งบอกทัศนคติของลาตินต่อเรื่องเงินนั่นเอง <laughs> เขาบอกว่าคุณมักที่จะลองทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยต้องอีกละเพื่อเป็นการตอบความต้องการของตนเองแต่สำหรับเรื่องการจ่ายเงินซื้อสิ่งของต่างๆคุณจะคิดแล้วคิดอีกดังนั้นเนี่ยจึงไม่รู้จักคำว่าฟุ่มเฟือยสักเท่าไหร่นักจริงไหมคะ
ค่ะ จริงค่ะถ้าเทียบกับว่าคนในหอเราที่สั่งของเอาสั่งของเอานะคะทุกคน
<laughs> โอเคต่อที่ข้อ9กันดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยลาตินกำลังเดินอยู่ในร้านขายรองเท้าร้านหนึ่งรองเท้าแบบไหนที่ลาตินจะเลือกซื้อในตอนนี้ระหว่างรองเท้ามีส้นแต่ไม่สูง2รองเท้าส้นสูง3รองเท้าผ้าใบ4รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะค่ะอยากได้รองเท้าแตะตอนนี้มีแต่รองเท้าผ้าใบแล้วแบบไม่ชอบใส่ถุงเท้าเป็นคนไม่ชอบใส่ถุงเท้าอยากได้รองเท้าแตะ
เขาบอกว่าข้อนี้เนี่ยลักษณะของรองเท้าที่เลือกเนี่ยจะบ่งบอกถึงสัญลักษณ์แห่งความบากบั่นมุมานะในการทำงานของลาตินซึ่งคนที่เลือกรองเท้าแตะนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนทำงานอยู่กับที่ไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นคนเบื่อง่ายคุณเลือกที่จะทำงานแต่ละอย่างตามความพอใจของคุณด้วยพูดง่ายๆก็คือคุณเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองน่าเสียดายที่คุณเป็นคนมีความสามารถแต่ขาดความอดทนและทะเยอทะยานทำให้ชีวิตของคุณไม่ได้ก้าวไปเท่าไหร่
แรงมากอ่ะ
แรงมากอันนี้
แรงมากแรงมากอันนี้
แรงมาก
อุ๊ยแต่พี่ก็รู้สึกมันมีส่วนตรงนะช่วงแรกๆอ่ะ
ใช่เป็นคนที่เบื่อง่ายจริงแบบถ้าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองอะทำได้ทำเป็นแล้วก็คือไม่ทำ
โอเค <laughs> มาเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายนะคะข้อ10นั่นเองเวลาที่ Latin เดินอยู่หรือไปที่ไหนก็ตามแล้ว Latin เห็นกระจก Latin จะชอบทำยังไงระหว่าง1ยิ้มใส่กระจกทุกครั้งที่เดินผ่าน2หยุดทักทายกระจกทุกครั้ง3ยื่นหน้าเข้าไปเกือบชิดกระจกแล้วค่อยๆตรวจตราสิ่งต่างๆบนใบหน้าแล้วก็ข้อ4คือชอบทำหน้าบูดบึ้งใส่กระจก
ทักทายกระจกหนูเป็นคนที่แบบว่าเห็นกระจกว่า ไฮอย่างเงี้ยชอบพูดอย่างเงี้ย
อ่าจริงเหรอ โอเค เขาบอกว่าลักษณะของการส่องกระจกเนี่ยจะบ่งบอกถึงสไตล์ของ Latin ก็คือ Latin เลือกที่จะหยุดทักทายกระจกทุกครั้งใช่ไหมคะ เขาบอกว่าคนที่ถ้าเจอกระจกทีไรเนี่ยจะต้องหยุดทักทายกระจกทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่มีความสามารถเป็นเลิศในเรื่องของความรัก <laughs> แต่ก็ต้องการความมั่นคงสูงชอบเอาอกเอาใจคนอื่น
จริงไหมพี่หน้าหนูชอบเอาอกเอาใจคนอื่นนะ
พี่ว่าจริง คือ Latin แบบชอบแบบว่าแบบ take care พี่ๆชอบแบบชอบมากอดพี่ชอบมาจูบชอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้เอาอกเอาใจจริงไหมเนี่ย
เอาอกเอาใจสิ
<laughs> ก็ตรงนะพี่ว่าข้อนี้
ก็กลับมาเมื่อกี้เป็นคำถามของพี่นีน่าเป็นเซตคำถามของพี่นีน่าซึ่งของหนูมีทั้งหมด7ข้อด้วยกันนะคะจะมา
ใช่ ค่ะ
ค้นใจพี่นีน่าดูสิว่าเอ๊ะตัวตนของพี่นีน่าเป็นยังไง
อืม
โดยที่คำถามของหนูจะเป็นคำถามปลายเปิดพี่นีน่าก็ตอบได้เลยเต็มที่แล้วเราก็จะมาดูกันว่าคำตอบของพี่นีน่าเนี่ยมันจัดอยู่ในประมาณไหนเป็นเกณฑ์ประมาณไหนอะไรอย่างนี้
โอ้
แบบว่าไม่มีกรอบให้พี่นีน่าเลยพี่นีน่าคิดเต็มที่
เออ โอเคมาพร้อม
มาเริ่มกันที่ข้อแรกเนี่ยถ้าสมมติว่าพี่นีน่ากำลังเดินเลียบถนนไปเรื่อยๆไร้จุดหมายเลยแล้วก็อยู่ดีๆก็เห็นกล่องใบหนึ่งวางอยู่แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ตัดสินใจแกะดูถ้าพี่นีน่าแกะดูเนี่ยพี่นีน่าจะเห็นอะไรในกล่องใบนั้น
อือฮึ ลูกสุนัข
ลูกสุนัขนะเขาบอกว่าข้อนี้มันคือสิ่งที่ต้องการอยู่ลึกๆข้างใน
โอเค <laughs>
ถ้าคิดว่าในกล่องเป็นลูกหมาลูกแมวนั่นก็แปลว่าเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนแล้วก็เป็นคนที่มีความปราณีต่อคนรอบข้างมากๆด้วย
โอ้ย ว้าว
ข้อที่สอง ตอนนี้พี่น่าลองหายใจให้ว่างๆและคิดว่าตอนนี้ตัวเองกำลังจะเกษียณละอายุ50กว่า
จ้า อือหือ โอเค
คำถามก็คืออยากใช้ชีวิตบั้นปลายที่เหลือที่ไหน
ก็ต้องเป็นที่บ้านที่แบบเป็นบ้านแบบเป็นบ้านสวนอ่ะ
เป็นบ้านปัจจุบันไหมหรือว่าเป็นสถานที่ยังไง
อืม เป็นบ้านที่พี่อยู่กับครอบครัว
การที่คำตอบเป็นแบบนี้ค่ะมันสื่อถึงเป็นความสบายใจในชีวิต
อืมจริง
คำตอบถ้าสมมติว่าเราตอบว่าเราอยู่กับคนในครอบครัวอยู่ในสถานที่ที่เรารักและอบอุ่นเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่สบายใจในชีวิตอยู่แล้วนั่นแหละก็คือเรามีความสบายใจในของตัวเองอยู่แล้วว่าชีวิตเราก็จะดำเนินไปแบบนี้อะไรอย่างนี้
อื ม
ตรงไหมคะข้อนี้
ตรงคือพี่อ่ะคือสำหรับพี่คือครอบครัวคือสิ่งที่พี่แบบสบายใจมากที่สุด
สบายใจไหม ข้อที่สามนะคะถ้าสมมติว่าพี่นีน่ากำลังหลงทางกลางทะเลทรายข้อนี้ไม่เชิงว่าเป็นคำถามปลายเปิดข้อนี้มี choice ให้เลือกมันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตามากตอนนี้แบบเต็มไปด้วยทะเลทรายหมดเลยเดินไปเรื่อยๆแล้วเจอทางแยกแบบนี้คือเดินไปจนสุดแล้วอ่ะเดินแบบเหนื่อยด้วยอะไรด้วยเดินไปแล้วก็แบบเจอทางแยกระหว่างหมู่บ้านที่มีคนกับโอเอซิสแล้วก็ที่มีทั้งต้นไม้แล้วก็น้ำสะอาดแล้วก็อาหารพี่นีน่าจะเลือกทางไหนระหว่างหมู่บ้านและโอเอซิสค่ะ
อ่า อือหือ อืม ขอเลือกโอเอซิสและอาหาร <laughs> ขอตอบแบบเหตุผลกันนะเพราะว่าที่พี่ไม่กล้าเลือกหมู่บ้านที่มีคนนะเพราะว่าพี่ก็กลัวว่าแบบคือเราอยู่ในที่ที่เราไม่รู้และไม่คุ้นเคยแล้วพี่ก็กลัวอาจจะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่ามีความอันตรายแบบเป็นคนอันตรายหรือเปล่าแบบจนเผากินคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไงก็กลัวแบบเพราะฉะนั้นขอแบบไปกินน้ำกินอาหารเพิ่มแรงให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยไปแอบสืบหมู่บ้านข้างๆก็ได้อะไรอย่างนี้
เป็นวิธีการที่ดีเขาบอกว่าข้อนี้คนที่เลือก choice Oasis เนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดและเหตุผลเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่หิวก็กินง่วงก็นอนไม่ซับซ้อน
อืมใช่
อะไรอย่างนี้เป็นคนที่รักในการเล่นด้วยแล้วก็ทำงานด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่พี่ชอบเล่นเกมพี่ชอบเล่นเกมมากถ้างานก็คืองานเกมก็คือเกม
คำถามข้อต่อไปนะคะถ้าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดที่ไม่ต้องทำงานเลยไม่ต้องเรียนไม่ต้องอะไรเลยวันหยุดแบบว่างทั้งวัน24ชั่วโมงเลยนะ
อืม อืม อืม
คำถามก็คือพี่น่ามี plan จะทำอะไร
ว่างๆเลยใช่ไหมนอนเล่นเกม
ก็คือไม่ได้ออกไปไหน
ไม่ออกไปไหนอยู่บ้านนอนเล่นเกมนอนดูหนังนอนดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
พูดเลยว่าข้อเนี้ยสื่อถึงพฤติกรรมการใช้เงิน ถ้าคนที่ตอบว่าออกไปข้างนอกแต่ว่าออกไปข้างนอกอ่ะมันก็จะมีสองแบบใช่ไหมก็คือบางคนอาจจะออกไปแบบวันว่างอยากออกไปวิ่งจ็อกกิ้ง
อืมอืม
สูดออกซิเจนเข้าร่างกายอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดแต่ถ้าคนที่ตอบแบบพี่นีน่าเนี่ยนอนเล่นเกมอยู่บ้าน
อืม
ดูทีวีดูซีรีส์พูดเลยว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ประหยัดแล้วก็แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นขี้งกนะก็เป็นคนที่ไตร่ตรองเก่งในการแบบพิถีพิถันในการจะซื้อแต่ละอย่างคิดแล้วคิดอีกถี่ถ้วนต่อไปข้อที่ห้าแล้วข้อที่ห้าวิทำไมของเร็วจังอะรู้สึกเหมือนตัวเองหามาน้อยเลยอะ
ใช่ใช่ <laughs>
ข้อต่อไปถ้าสมมติว่าพี่นีน่าพบว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆแล้วก็รู้สึกไม่แน่ใจในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองคำถามก็คือพี่นีน่าคิดว่าพี่นีน่าจะขอความช่วยเหลือไหมขอใครที่ไหนอะไรเงี้ยเป็นช้อยรวมๆประมาณนี้
อือหือ <laughs> อ่ะถ้าเอาโดยรวมๆในชีวิตละกันก็คือถ้าเวลาพี่เจอปัญหาอะไรพี่ก็จะชอบปรึกษาแม่ปรึกษาพ่อก็คือปรึกษาคนในครอบครัวนั่นแหละอืม
การที่พี่นีน่าปรึกษาครอบครัวหรือเพื่อนเป็นทำนองนี้เป็นช้อยรวมกันถ้าสมมติว่า
อืม
มีคนที่ดูอยู่อะตอบเพื่อนคำว่าเพื่อนในใจแสดงว่ารวมอยู่ด้วยกัน
อืม
นั่นก็คือลึกๆเนี่ยเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างอ่อนแอนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นคนที่
อืม
ไม่ค่อยแสดงออกมาให้คนรอบข้างเห็นว่าจริงๆแล้วตัวเองรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกในการที่จะปรึกษาคนที่รู้สึกว่าเราไว้ใจแล้วก็ส่นิทด้วยนั่นเองแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่ายังไม่ค่อยมั่นใจในบางเรื่องในความคิดของตัวเองอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
อ่าจริง ใช ใช่ ใช่
หนูบอกเลยว่าหนูก็ตอบช้อยข้อนี้เหมือนกันซึ่งมันก็ตรง
อ่ะไปต่อกันดีกว่านะจ๊ะ
เต้นอยู่เต้นอยู่ คำถามข้อต่อไปถ้าให้พี่น่าเลือกที่จะอยู่ช่วงชีวิตช่วงหนึ่ง
<laughs> อือหือ
ของพี่น่าเท่านั้นว่าแบบอาจจะเป็นช่วงเด็กไปเลยโตไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วใช้ชีวิตในช่วงเวลานั้นอะตลอดไปพี่น่าอยากใช้ช่วงอายุไหนคะ
อุ๊ยยากจัง คือพี่อ่ะอยากนะอยากใช้ชีวิตตอนที่พี่แบบว่าโตแล้วแบบมีการมีงานที่ดีมีรวยนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือมันตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ยังไม่ถึงไงแต่ถ้าพี่
อ่าฮะ
plan ไว้กับตัวเองว่าแบบในอนาคตเนี่ยฉันต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีฉันต้องแบบหน้าที่การงานมั่นคงและฉันต้องรวยเพราะฉะนั้นพี่อยากใช้ชีวิตในวัยผู้ใหญ่ใช่
พูดเลยว่าคนที่ตอบว่าผู้ใหญ่นะคะเป็นคนที่ชอบจัดการชีวิตตัวเองพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่วางแผนอะไม่ใช้ชีวิตแบบไม่รู้ว่าตื่นมาวันนี้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วพี่นีน่าข้อที่ 7แล้ว
เออละเหย เออ โอ้ยไม่อยากให้ถึงข้อสุดท้ายเลยสนุกอยากเล่นอีกโอเคมาข้อเจ็ด
ข้อสุดท้ายของพี่นีน่าตอนเนี้ยถ้าสมมติว่าบ้านพี่นีน่าไฟไหม้นะคะแล้วพี่นีน่าแบบวินาทีสุดท้ายละจะหยิบของสิ่งหนึ่งออกมาจะเลือกหยิบอะไรติดตัวออกมา
ของเหรอโทรศัพท์มือถือ
คนที่ตอบเรื่องเอกสารทางราชการนะคะหรือว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองเป็นคนที่มองโลกในความเป็นจริงนะคะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะก็เหมือนเมื่อกี้เลยข้อเมื่อกี้ก็บอกว่าเป็นผู้ใหญ่รับผิดชอบนะแต่ว่าข้อเสียนิดนึงก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูแบบแข็งอ่ะจะพูดยังไงดีอ่ะ
อืม <laughs> ว่า <laughs> คือแบบพี่อาจจะแบบเก็บความรู้สึกเก่งไม่ให้คนอื่นรู้อย่างงี้ใช่ปะอ่าใช่ใช่
คำนี้เลย หนูนึกไม่ออก
<laughs> เฮ้ยมันตรงจริงๆเพราะพี่เป็นคนที่แบบเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งไม่ค่อยแบบแสดงออกมาให้ใครรู้เท่าไหร่ใช่ก็จะไประบายกับแฮมแฮมองุ่น <laughs> โอเค
นี่ก็ไม่ต่างกัน
อืม
และก็จบไปแล้วสำหรับ10คำถามของพี่นีน่าและก็7 คำถาม
อ่าฮะ
กันเองค่ะ
เย
เป็นยังไงกันบ้าง
้ ก็รู้สึกวันนี้เราก็ได้รู้จักตัวตนของแต่ละคนมากขึ้น <laughs> ทั้งที่รู้อยู่แล้วเนาะแต่แบบก็คือรู้สึกว่าจริงๆเราก็รู้จักกันอยู่แล้วอะแล้วแบบผลที่เขาทำนายออกมามันก็รู้สึกว่ามันตรงกับ
มั่นใจอ่ะ
character ของอย่าง Latin เนี่ยก็ตรงอย่างของพี่ก็รู้สึกว่าเออมันก็ตรงจริงๆอะนะแล้ว Latin รู้สึกไงบ้าง
หนูรู้สึกว่าชอบไม่เคยได้เล่นอะไรแบบนี้กับใครด้วย
อืม
คือเป็นคนที่อินอะไรแบบนี้แบบบางทีก็แบบว่าเงาเงาไม่มีอะไรทำก็เปิดนั่งเล่นกับตัวเองแล้วก็อุ๊ย เขาบอกฉันสวยอะเนี่ย
อืม
เขาบอกฉันฉลาดเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มันก็เสริมความมั่นใจให้ตัวเองด้วยในเรื่องที่ดีแล้วก็รู้เข้าใจตัวเองมากขึ้น
เออ ใช่ใช่ ก็เหมือนแบบเป็นการทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นเนาะถึงแม้แบบบางทีเราอาจจะไม่รู้แต่แบบพอเรามาอ่านอะไรเงี้ยมันก็แบบแบบอาจจะเป็นการเพิ่มแบบทัศนคติดีๆให้เรามากขึ้นหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะคะ <laughs> โอ๊ย
ก่อนจะจบพี่นีน่า
ว่า
หนูขอชื่อรายการอีกรอบหนึ่งจากพี่นีน่าพร้อมท่าทาง
เอาล่ะชื่อรายการว่าอะไรนะ
พร้อมท่าทาง
<laughs> ได้เลยค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเราสองคนเล่นเกมจิตวิทยาค้นหาใจเธอ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูพวกเราเล่นเกมกันก็
Enjoy นะคะ
<laughs> หวังว่าทุกคนจะ enjoy เนาะแล้วก็เราก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้มาให้ดูอีกเรื่อยๆก็ยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะทุกคน
ไปแล้ว บ๊ายบาย
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ